ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่าข่าว สิ่งเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่คิดว่ามันสำคัญนะครับ แล้วก็น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือชั้นโอโซนของโลกเรานะครับ กลับมาฟื้นฟูอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ถูกสาร ซี เอฟ ซี เนี่ยทำลายมาอย่างยาวนานนั่นเองนะครับผม ซึ่งเราก็ต้องเท้าความกลับไปว่าเมื่อสิบปีก่อนนะครับ เมื่อหลายสิบปีก่อนนี้นะครับ ก็ได้มีการใช้สาร ซี เอฟ ซี อย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งโดยสารเหล่านี้นะครับ จะไปทำลายตัวชั้นบรรยากาศโอโซนนะครับ ทำให้เราพบเป็นรูโหว่โอโซนในบริเวณขั้วโลกนะครับ ที่ตรงบริเวณไอสีม่วงนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อโอโซนถูกทำลายนะครับ ก็จะส่งผลเสียต่อสิ่งมีชีวิต บนโลกนี้นะครับ และนอกจากนี้ครับ มันยังใช้เวลายาวนานนะครับ กว่าที่จะฟื้นตัวมากลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผม ด้วยเหตุผลนี้นั่นเองนะครับ ก็ได้ทำให้หลายๆประเทศในโลกใบนี้นะครับ ได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวนะครับ จึงได้ร่วมกันในลงนามพิธีสารมอนทรีออนนะครับ เมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับ เพื่อที่จะลดและเลิกการใช้สารทำลายโอโซนนั่นเองนะครับผม ซึ่งมันก็ได้ผลนะครับ โดยมีการพบว่า รูโหว่โอโซนในแอนตาร์กติกานะครับ ก็กำลังฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับ มีขนาดเล็กลงนะครับ และมีการคาดการณ์ไว้ว่าอาจจะปิดตัวอีกไม่กี่ปีข้างหน้านั่นเองครับผม ซึ่งรูปที่ให้มาดูนะครับ นั่นก็คือรูปของชั้นโอโซนนะครับ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า กับปี สองพันแปด นะครับ ซึ่งเรามาเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าไอปี สองพันแปด เนี่ยมีสีม่วง มีสีม่วงๆนะครับ นั่นก็คือรูโหว่ของโอโซนนั่นเองนะครับผม แล้วก็มาถึง อันนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปที่โชว์ว่าชั้นโอโซนเนี่ยมันกำลังฟื้นตัวไปได้ดีนะครับ และตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก โดยดูในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จะเห็นว่าพื้นที่สีม่วงเนี่ยลดลงนะครับผม และปี สองพันแปด เนี่ยมันกลับเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งจากการศึกษาเนี่ย พบว่าไอ ความหนาแน่นของสาร ซี เอฟ ซี นะครับ ในชั้นบรรยากาศไม่ได้ลดลงอย่างเร็วที่ อย่างเร็วตามที่คาดการณ์ในปี สองพันสิบแปด นะครับ และมีการศึกษาเพิ่มอีก ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็จะพบว่าสาร ซี เอฟ ซี นะครับ ถูกผลิตในทางตะวันออกของจีนนั่นเองนะครับผม ซึ่งทำให้ทางจีนเนี่ยก็ได้ปิดตัวโรงงานนี้นะครับ แล้วก็ควบคุม สาร ซี เอฟ ซี ให้เข้มงวดมากขึ้นนะครับ จนกระทั่ง มาถึงในรูปปี สองพันสิบเก้า นะครับ เราก็จะพบได้ว่าเจ้าตัวชั้นโอโซนเนี่ยก็ฟื้นฟูกลับมาเป็นดังเดิมอีกครั้งนะครับผม ซึ่ง นี่ก็เป็น ปัจจัยเหตุผลหลายๆที่หลายๆประเทศนะครับ ได้ ลงนามในสัญญามอนทรีออนนะครับผม ซึ่ง เพื่อ ที่ทำให้โลกของเราเนี่ยดีขึ้นนั่นเองครับ